สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงบัญชียดานารนองอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งเลขที่สิบสามค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธนพรสบายป สี่ทับสองเลขที่สิบเอ็ดค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงมนัชนกโสนรัตน์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่สิบค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงเรานักปุณรังสีอยู่ป สี่ทับหนึ่งเลขที่ห้าค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำรายงานเรื่องภาษาโฆษณาค่ะ ซึ่งวันนี้เราได้โฆษณาเกี่ยวกับ คอลลาเจน เอ็ม บี ค่ะ นมอัดเม็ดผสมคอลลาเจนจะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
อัดเม็ดผสมคอลลาเจน คอลลาเจนแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สกัดจากปลาทะเล ห้าพัน มิลลิกรัม กลิ่นสตรอเบอรี่ ทำให้ผิวพรรณมีออร่ามากยิ่งขึ้น
อร่อย แล้วก็มีนะคะหนูชอบค่ะ
ได้ความโดดเด่น ประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ด้วยคอลลาเจน เอ็ม บี
อย่าลืมลองทำกันนะคะ ก็เอานั้นมาชูถ่ายด้านนี้ แล้วน้องนั่งด้านนี้
จริงเหรอ จริงเหรอ
อ๋อ
ไปเรียกเขาใหม่ไป
เห็นไหมบอกแล้ว นมอัดเม็ดผสมคอลลาเจน คอลลาเจนแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สกัดจาก ปลาทะเล ห้าพัน มิลลิกรัม กลิ่นสตรอเบอรี่ ใครกินหมดดิ
อ้าว